สวัสดีครับ ผมชื่อว่าคิม ผมเป็นนักร้อง ส่วนฉันชื่อมุกค่ะ เป็นไอดอลของโรงเรียน แต่พวกเราทั้งคู่น่ะ เกลียดกันเข้าไส้เลยแหละ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะฉันน่ะก็จะให้พวกเธอทั้งสองแข่งความ popular ระหว่างไอดอลของโรงเรียนกับนักร้องประจำโรงเรียน อันไหนจะ popular กว่ากัน เห็นไหม รุ่นพี่ของพวกเธอน่ะเคยทำได้มาแล้วนะสามคน จริงๆโรงเรียนของเราน่ะก็มีคนดังเยอะนะ แต่ว่าคะแนนมันเสมอกัน ดังนั้นอย่าให้คะแนนเท่ากันโดยเด็ดขาด จากนั้นมาฉันก็เลยพยายามทำตัวให้น่ารัก เพื่อที่ผลโหวตของฉันจะได้เยอะกว่าคิม ส่วนผมน่ะ ตั้งใจร้องเพลงให้เพราะมากที่สุดที่ผมจะทำได้ ยังไงคะแนนผมก็ต้องเยอะกว่ามุก เฮ้ยน่ะ ฉันอาจจะทำได้ไหมอ่ะ
ฉันน่ะเชื่อว่าแกทำได้อยู่แล้วมุก สู้ๆนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะน่ะ แกน่ะเป็นเพื่อนที่น่ารักที่สุดแล้ว
พวกเธอทั้งสองยังไงคิมน่ะก็ต้องได้คะแนนเยอะกว่าอยู่แล้ว
ใช่ แกพูดถูกเลยบอส
เฮ้ยมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ
ไปกันเถอะคิม ยุ่งกับคนแบบนี้ไปเสียเวลาชีวิตเปล่า
ครูอรนงเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ จริงครับ เออ ครูขอโทษนะจ๊ะ พอดีว่าผอ.เพิ่งบอกมาว่า มีงานการแข่งขันให้พวกเธอทั้งสองแข่งกันนะจ๊ะ ของมุกก็จะเป็นเกี่ยวกับการแต่งตัวที่ไม่ซ้ำใคร ส่วนของคิมก็จะเป็นการแต่งเพลง แล้วก็ให้ส่งภายในสัปดาห์หน้านะจ๊ะ ฮะสัปดาห์หน้า
ฮะสัปดาห์หน้า
ใช่จ้ะ สู้ๆนะจ๊ะ
นี่มุกเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นแกดูเศร้าๆซึมๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ครูอรนงด่าแกเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หรอก คือว่ามันจะมีงานการแข่งขันน่ะ ซึ่งของฉันก็เป็นเกี่ยวกับการแต่งตัว จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าต้องทำให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าน่ะ
โห แค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรนะ ถึงจะส่งสัปดาห์หน้าก็เถอะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง รีบกลับบ้านกัน จะได้ไปทำไอชุดอะไรนั่นน่ะ
รีบโทรหาบอสก่อนดีกว่า นี่บอส รีบไปหาที่บ้านฉันด่วนเลยนะ พอดีฉันมีเรื่องอยากจะให้ช่วยน่ะ
แล้วเรื่องอะไรล่ะ
ผอ.นะให้ฉันคิดเนื้อเพลงที่ไม่เหมือนใคร นายต้องช่วยฉันด้วยนะบอส
ได้เลยเพื่อน ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ฉันมาถึงหน้าบ้านแล้วนะ
รีบเข้าบ้านกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคิดให้
ขอบคุณนะเพื่อน
นั่นไงชุดที่แกจะใส่ในงานแข่งขันน่ะ สวยใช่ไหมล่ะ
โอ้โห สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยอะ
Wow.
ใช่แล้วเพื่อน สวัสดีครับคุณครูและนักเรียนทุกคน วันนี้มีการแข่งขันระหว่างมุกไอดอลของโรงเรียนกับคิมนักร้องประจำโรงเรียนครับ ซึ่งคิวนี้เป็นคิวของคิมครับ ดังนั้นขอเชิญรับชมได้เลยครับ
กรุณาโปรดเลือกผมด้วยนะครับ ตอนนั้นฉันน่ะร้องผิดไปท่อนหนึ่งด้วยแหละ
ไม่เป็นไรหรอกฉันภูมิใจในตัวนายนะเพื่อน
ไปก็จะเป็นคิวของมุกนั่นเองนะคะ เป็นการโชว์เสื้อผ้าที่ทำเองค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อว่ามุก ฉันและเพื่อนสนิทของฉันที่ชื่อว่าหนา ได้เป็นคนคิดค้นเสื้อผ้าชิ้นนี้ขึ้นมาเองค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้าหญิงเบลนั่นเองค่ะ กรุณาเลือกดิฉันด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน
แกทำดีมากๆเลยมุก
ทำได้ดีขนาดเนี้ย ก็เพราะว่ามีเพื่อนที่น่ารักอย่างนี้ยังไงล่ะ
เดินดูทางด้วยนะมุก เดี๋ยวสะดุดกระโปรงล้มเอา อุ๊ย เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำ เธอไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมอะมุก
คิมนายปล่อยฉันก่อนเถอะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ เขาไม่น่าจะรับคำขอโทษของฉันแน่เลย เพราะพวกเราเกลียดกันนี่นา โอ้ยไม่เป็นไรหรอก แค่เนี้ยชิวๆมันเป็นอุบัติเหตุ เออขอโทษนะ ฉันต้องไปแล้ว คือว่าฉันต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ขอโทษ
เดี๋ยวมุกรอฉันด้วย
ว้าว ใจเต้นตึกตักเลย เฮ้ย แต่ไม่ได้สิ นั่นมันคู่แข่งของเราเลยนะ ไอ้คิมนั่นน่ะ บ้าบอ ฉันอาจจะไปใจเต้นกับคนแบบนี้ได้ไงกัน แย่ที่สุดเลยหัวใจฉัน เอ๊ะ หัวใจของฉันก็เต้นตึกตักเหมือนกัน หรือว่าฉันจะชอบยายมุกกันนะ เฮ้ย แต่ไม่ได้สินั่นมันคู่แข่งเลยนะ นี่มุก อะ ว่าไงหรอ ช่วยไปห้องดนตรีเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้เลย พอดีฉันว่างน่ะ โอ้โห เธอเล่นเปียโนเป็นด้วยเหรอเนี่ย เพราะจังเลยนะ เธออยากเล่นไหมล่ะ เดี๋ยวฉันสอนให้ เอาสิ ฉันน่ะอยากเล่นมากๆเลย นี่เธอน่ะเล่นผิดนะ เอ๊ะ แล้วตรงไหนล่ะ ก็ตรงนี้ยังไงล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ขอโทษนะ ฉันต้องรีบไปเข้าเรียนแล้วล่ะ ปี๊ด เมื่อกี้เราเผลอจับมือกันด้วยแหละ งั้นแสดงว่าฉันก็ชอบคิมจริงๆสินะ เฮ้ย เมื่อกี้มือโดนมือเขารังเกียจมือเราหรือเปล่านะ โถ ทำอะไรลงไปเนี่ยตัวฉัน เฮ้อ ใครนะฉันมาเวลานี้เนี่ย คนเขาจะกลับบ้านกัน เธอนัดฉันมาเหรอมุก เธอเคยได้ยินตำนานนี้ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าใครสารภาพรักใต้ต้นซากุระในตอนเย็นหลังโรงเรียนแล้วก็ ก็จะสมหวังน่ะ เธอจะสารภาพรักกับฉันเหรอ ใช่ คิม ฉันชอบนาย ชอบมากๆเลยด้วย ฉันน่ะก็ชอบเธอเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่รู้นะว่าทำไมอยู่ๆจากเกียรติถึงมารักได้ หรือว่ามันจะเป็นพรหมลิขิตกันนะ วันนี้คะแนนออกแล้วนะ พวกเธอรู้หรือยังยังเลยครับถ้าเกิดว่าพวกคุณยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะ
ยังเลยค่ะ
พวกคุณน่ะได้คะแนนเท่ากัน ดังนั้นพวกเธอก็ยังไม่ได้ไอรางวัลนั้นนะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ใช่ครับ ไม่เป็นไรเลย ผมน่ะมีความสุขมากๆเลยแหละ ที่ได้รักกับมุก ใช่ ฉันก็มีความสุขเหมือนกันนะ ดีใจจังเลยที่มีแฟนน่ารักแบบคิมอ่ะ ครับ ผมก็ดีใจนะที่มีแฟนใส่ใจอย่างเงี้ย อย่าบอกนะว่าพวกเธอน่ะเป็นแฟนกันแล้ว แต่ก่อนเห็นยังกัดกันอยู่เลย พวกเราเคยกัดกันด้วยเหรอ
พวกเราเคยกัดกันด้วยเหรอ
อ่ะ เอาที่สบายใจ แล้วเมื่อกี้อ่ะหวานกันไม่เกรงใจผอเลยนะ ตอนนี้ฉันน่ะไม่สนไอรางวัลอะไรนั่นแหละ สนแค่คุณแฟนก็พอ อย่านอกใจฉันนะ ฉันก็เหมือนกัน เธอก็อย่านอกใจฉันเหมือนกันล่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องจากเกลียดมารัก ซึ่งเรื่องนี้นะคะ น้องคนนี้ก็ได้ขอมาค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ